สวัสดีครับเป็นแฟนที่น่าฮักของสีสันบันเทิงทุกคนครับผมผมณเดชน์คูกิมิยะตุ้ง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 มื้อนี้ครับผมสิมาแนะนำครับผมผู้สาวสุดสวยเซ็กซี่นะครับผมนางเอกคนใหม่ของผมนั่นก็คือน้องโบเมลดีเฮ้ยน้องโบเมลโดเฮ้ยน้องโบเมลดาเฮ้ยน้อง
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว ตาดา
สวัสดีจ้า ก็ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะจ้าโบเมลดาจ้าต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 า หรือว่าสิเอิญว่าน้องชมพู่แห่งบ้านน้องกระแย่งก็ได้จ้า
บ้านของแยงผมก็คือกันครับผมรับบทเป็นเขียวนะครับผมผู้มีลำเนาน้องผักกระแยงคือกันครับผม
ค่ะโอ้ยตื่นเต้นหลายๆเนาะที่สิฮู้ว่าละครมนต์รักหนองผักกะแยงเฮาสิ on air แล้ว
มือนี้ครับผมเฮาสองคนเลยสิมาจัดสกูปพิเศษสุดๆนะครับผมให้แฟนๆนะครับผมน้องผักกระแยงได้เบิ่งกันเลยเอาอย่าเบ้าหลายไปส้มกันเลยครับผม
พระเอก number one ณเดชน์ คูกิมิยะกลับมาหน้าจอช่อง 3 ให้หายคิดถึงกันแล้ว กับบทบาทใหม่ที่เข้าทางสุดๆ ประกบนางเอกคนใหม่ที่ทุกคนจับตามองสาวโบเมลดา กับผลงานละครช่อง 3 เรื่องแรก มนต์รักหนองผักกะแยง ละครอบอุ่นหัวใจค่ายดูเอนเตอร์เทนเมนต์โดยผู้จัดน้องใหม่บีบีวชิระบรรจง เรื่องราวของบักเขียวหนุ่มเลือดอีสานที่ทิ้งบ้านหนองกะแยงบ้านเกิดไปอยู่เมืองกรุง แต่ดันอกหักจากสาวชาวกรุงเลยต้องกลับมาซับน้ำตาที่บ้านหนองกะแยง และมาเจอกับผู้สาวคนสวยชมพู่คู่ปรับเก่าตั้งแต่เด็กที่กลายมาเป็นหัวโจกรุ่นใหญ่ประจำหมู่บ้าน นอกจากความสนุกม่วนอิหลีขั้นสุดแล้ว ละครเรื่องนี้ยังสะท้อนวิถีชีวิตสอดแทรกประเพณีของหมู่เฮาชาวอีสาน โดยใช้เพลงเป็นตัวเชื่อมเรื่องราวของชาวบ้านหนองกระแยง เพลงประกอบแต่ละฉากเลยจัดเต็มมาทุกรสทั้งเพราะทั้งซาบซึ้งทั้งสนุกเซิ้งกันมันๆคักๆแน่นอน เพราะคัดนักแสดงตัวท็อปดีกรีนักร้องมารวมไว้ที่หมู่บ้านนี้ ทั้งเต่าภูสินเปรี้ยวนุสลานับตั้งนนภัทรแดนนี่ลูเซียโน และเพิ่มความน่ารักสมกับเป็นละครครอบครัวด้วยแก๊งพ่อพ่อแม่แม่พี่หยองลูกหยีแม่น้อยโพงามน้ำฝนสงสุดาพี่ยิ่งยงยอดบัวงามพี่สมจิตจงโจหอเปิ้ลชมัยพรรับประกันว่าม่วนแต่ม่วนหลายเตรียมสิมาเบิงกันให้เต็มตาด้วยจ้า
เขียวนี่เป็นคนที่มีความต้องการที่จะไปใช้ชีวิตอยู่ในเมือง
อืม
ต้องการใช้ชีวิตอยู่ในเมืองต้องการใช้ชีวิต ที่ทำให้ ภาพลักษณ์ตัวเองดูดีขึ้น วันหนึ่งก็ต้องกลับมาที่หนองผักขะแยง ก็คือคนเนี้ย เขาเป็นเพื่อนสนิทเราเลย ตั้งแต่สมัยเด็กแล้ว
ตอนเด็ก
จริงเราเป็นเบ้เขา
ๆไอ้ลูกกระจอก <laughs> ของชมพู่ก็คือรักบ้านเกิดชอบทำเกษตรเพราะว่าจบเกษตรมาก็จะพูดอีสานทั้งเรื่องเลย
อืม อืม ทุกคนแบบเพียบพร้อมมากกับเรื่องของภาษาจริงคนเนี้ยจะพูด
ใช่ ของฝั่งโบเนาะ พูด
เยอะสุด
เราเราแจบปะ
ฮะ
พูดเราแจบเลย
เราเจ็บแจบเหรอ
เออแบบว่าพูดแบบเก่งมากๆอะไรเงี้ยอืม
ใช่ใช่ เราก็จะแบบ พูดได้แต่ว่า
ขี้เดียด
ขี้เดียดไม่อยากพูด
ขี้เดียดเราแบบมีเยอะมีอีก
เดี๋ยวก็ค่อยมาแบบค่อยๆซึมซับแล้วก็เริ่มที่จะแบบกลับมาสู่ถิ่นเดิมอะไรเงี้ย่
ใช
เรื่องนี้ comedy บวกกับแนวคิดบวกกับเรื่องของปรัชญาเรื่องของ ความรู้ต่างๆเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นจังใดจ้าอยากเบิ่งแล้วแมัน
อืม
บอกเลยว่านักแสดงรุ่นน้อยรุ่นใหญ่นี่พกความห้ามมาว่าอีสานใส่กันบ่ยั้งเลยจ้า
แม่น โอ้โหจังสันกลับมามวนน้ำเฮานะครับผมกับคณะหนองกระแยง มวนคักมวนแน่คืนพรุ่งนี้นะครับผมมาพอกันได้เลยตอนแรกนะครับผมกับละครเรื่อง
มนต์รักหนองผักกะแยงจ้าแต่ว่าตอนนี้พวกเราสองคนขอโตลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าวตรงนี้ครับ